อีกคลิปหนึ่งนะครับของหมอหมาพารวยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่จะพูดเกี่ยวกับว่าทำไมนะครับ เจ้าของน้องหมาน้องแมวเนี่ยพาน้องหมาน้องแมวไปหาหมอแล้วมันถึงแพงจัง จริงๆก็เคยมาตอบคำถามนี้ไปไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยฮอตฮิตเหลือเกิน นะครับ มีคนถามมาเองมาเยอะมากๆเหมือนกันว่าเออเนี่ยคุณหมอ ตอบคำถามหน่อย นะครับ ถึงขั้นว่ามีคนมาคอมเมนต์เลยนะว่า แบบ เอออยากจะร้องเรียนได้ที่ไหนได้บ้างว่าค่ารักษาพยาบาลมันแพงเหลือเกินอะไรเงี้ยครับ วันนี้ก็เลยมานั่งคุยกันนะครับ มาชวนคุยกันว่าทำยังไงดีนะครับ ไม่ใช่ทำไงดีเอ่อทำไมนะครับ การที่พาเจ้าหมาเจ้าแมวน้อยของเราที่เรารักมากๆเนี่ยนะครับ ไปพบคุณหมอที่คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยราคามันหนึ่งแสนแพงเหลือเกินนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครคิดว่าอะไรนะครับ เป็นปัจจัยนะครับนะครับทำให้การรักษาเนี่ยมันถึงแพงนะครับ มันถึงราคาค่อนข้างสูงนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้หน่อยโมเอกอยากอยากทราบถึงความคิดเห็นส่วนตัวของหลายๆคนนะครับ ก่อนที่โมเอกจะบอกมาว่าเพราะอะไรนะครับ มันมีเหตุผลอยู่ อันนี้คือพูดจากมุมมองของสัตวแพทย์ ที่อยู่ในวงการนะครับ สัตวแพทย์ด้านสัตว์เลี้ยง หรือว่าสัตวแพทย์ด้านน้องหมาน้องแมวเนี่ยมาเกินสิบปีอันนี้นะครับ อันนี้คือขอพูดจากประสบการณ์ของเราเองเลยนะครับ ว่าทำไมนะครับ ราคามันถึงสูงกว่าปกติ มันมีอะไร มันมีปัจจัยตรงไหน คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ขอมา list กันเป็น ข้อๆนะครับ และอันนี้เราเหมือนเป็นการคุยกัน เหมือนเป็นเพื่อนคุยกันอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ก็ก็ทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ ข้อแรกนะครับ คือตอนแรกเนี่ยหมอเอกต้องบอกก่อน ก่อนที่จะไปพูดข้อแรกนะครับ ก็คือ การที่เราจะเปรียบเทียบนะครับว่าคลินิก นะครับ รักษาสัตว์นะครับ มันไม่เหมือนโรงพยาบาลคนเลย ทำไมโรงพยาบาลคนรักษา สามสิบ บาททุกโรค อันนี้เทียบกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าการที่เรานะครับจะเอาโรงพยาบาลของรัฐบาลนะครับ ที่มีสิทธิสวัสดิการของรัฐเนี่ยนะครับ เป็นการรักษา สามสิบ บาทรักษาทุกโรคในคนมาเทียบกับคลินิกสัตว์เนี่ยมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ที่แนะนำนะครับ แนะนำว่าให้คนเนี่ยนะครับ เอานะครับคลินิกรักษาสัตว์นะครับ ไปเทียบกับคลินิกเอกชนของคนอ่าอย่างเช่นคลินิกหมอที่เราไปรักษาเป็นคลินิกข้างนอกอะไรเงี้ยครับ นั่นคือเทียบได้ หรือนะครับถ้าคุณจะเทียบโรงพยาบาลสัตว์นะครับ ต้องเทียบขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับ ความหรูหรามาเห่านะครับ พอๆกันนะครับ อย่างเช่นคุณเอาโรงพยาบาลสัตว์เอกชนที่หรูมากๆ ไปเทียบกับโรงพยาบาลคนเอกชนที่หรูมากๆ อ่านี่คือเป็นมวยถูกคู่สามารถเทียบกันได้ แต่ห้ามเทียบในสิ่งที่มันต่างกันมากๆไม่ได้นะครับ เทียบอย่างนี้ไม่โอเคนะ นะครับ ข้อแรกนะครับหมอเอกบอกเลยว่าการที่ คลิ <coughs> นิกสัตว์เนี่ย ราคาอาจจะสูงกว่ารักษาสัตว์ราคาจะค่อนข้างสูงกว่านะครับน้องของของคน เพราะว่าหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่ต้นทุนยาครับ ต้นทุนยาของน้องหมาน้องแมวเนี่ยมันจะสูงกว่าของในสัตว์ในคนอยู่แล้วนะครับเพราะทำไมถึงสูงกว่า เพราะว่าประชากรสัตว์เลี้ยงทั่วโลกมันน้อยกว่าประชากรมนุษย์ครับมันน้อยกว่าประชากรคนนะครับคนบนโลกนี้มีตั้งกี่คน สัตว์เลี้ยงมีกี่ตัว มันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับสัตว์เลี้ยงมีปริมาณน้อยกว่าสินค้านะครับทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นยาหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าถูกผลิตออกมานะครับในปริมาณที่น้อยกว่า ต้นทุนมันต้องสูงกว่าอยู่แล้วนะครับพอเอามาขายให้กับลูกค้านะครับหรือผู้บริโภคราคาต้นทุนมันต้องสูงกว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณหมอนะครับเอามาเลือกใช้ในคลินิกเอายานะครับมาใช้กับน้องหมาน้องแมวที่คลินิก ต้นทุนมันย่อมสูงกว่า อันนี้มันสมเหตุสมผลมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องตกใจนะ ว่าทำไมราคามันถึงสูงหมอเอกเห็นใจไม่ใช่ไม่เห็นใจนะครับ เห็นใจเหมือนกันว่าโอเคด้วยเห็นใจทั้งฝ่ายคุณหมอแล้วก็ฝ่ายเจ้าของสัตว์เนาะว่าโอเค คุณหมอเองก็ไม่ได้อยากจะคิดแพงแหละ แต่ต้นทุนมันสูง เจ้าของเองก็มีความรู้สึกว่าเออคุณหมอมันแพงเหลือเกินอะไรเงี้ยครับประมาณนี้นะครับ ก็เห็นใจกันทั้งทั้งสองฝ่ายและเข้าใจทั้งสองฝ่าย แต่คลิปนี้จะมาบอกเหตุผลนะครับ ข้อที่สองครับ อย่างของสัตว์เองเนี่ยนะครับของไทยเราเนี่ยไม่ได้มีนะครับในส่วนของรัฐบาลนะครับในการที่จะสนับสนุนในส่วนของยาหรือการรักษาโอเคอาจจะมีนะครับกรมปศุสัตว์ที่นะครับมีเงินจากรัฐบาลนะครับเข้ามาสนับสนุนบ้างในบางส่วนแต่มันก็น้อย แต่ถ้าพูดถึงการรักษาจริงๆจังๆเนี่ยในส่วนของกรมปศุสัตว์เองก็ไม่ได้รักษาจริงๆจังขนาดนั้น เพราะว่างบประมาณที่ค่อนข้างจำกัดด้วย อาจจะมีทำหมันบ้างรักษาทั่วไปบ้างต้องใช้คำว่าบ้างเลยนะครับ แต่มันจะไม่ได้เหมือนการรักษาที่คลินิกอยู่แล้วเลยต้องบอกก่อนเลยว่ารัฐบาลเองไม่ได้มา support เหมือนกันกับ การรักษาในคนเช่น รักษา สามสิบ บาทรักษาทุกโรคอะไรเงี้ยครับ พวกโรคพวกนี้หรือว่าการรักษาของคนพวกนี้เนี่ยมันมีคนนะครับ มีรัฐบาลเนี่ยเอางบนะครับ เป็นงบก้อนใหญ่เลยเนี่ยมาเปิดโรงพยาบาลของคนนะครับเปิดทุกๆอำเภอเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลตำบลตอนนี้ก็ยังมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลนะครับ หรือว่ารพสต อ่ะของคนเนี่ยมีถึงระดับตำบลและอำเภอมีแน่นอน จังหวัดก็มีแน่นอน เพราะฉะนั้นมันเทียบกันไม่ได้นะครับ ของสัตว์เองเนี่ยไม่มีตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรักษาสัตว์คุณต้องใช้งบประมาณส่วนตัวของคุณนะครับ พาน้องหมาน้องแมวไปที่คลินิกไปที่โรงพยาบาลสัตว์ แล้วก็เสียเงินให้กับคุณหมอในการรักษาเนาะ ไม่หวังว่าเหมือนกันนะครับว่าหวังหวังว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เจ้าของน้องหมาน้องแมวเบาลงนะครับ เบาในส่วนค่าใช้จ่ายลงเข้าใจนะครับ เข้าใจไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจนะ แต่ว่า ก็มันเป็นแบบนี้เนาะเราก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับในส่วนของมันเป็นเรื่องที่นอกเหนือจากการควบคุมของเรานะครับก็หวังว่าอาจจะมีสักรัฐบาลหนึ่งเนี่ยมาช่วยเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ได้ในอนาคตเนาะแต่ว่าอันนี้เราไม่พูดถึงการเมืองนะเราพูดถึงแค่ หลักความเป็นจริงเฉยๆนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ ถัดไปนะครับคลินิกเนี่ยเวลาเราเปิดใช่ไหมครับหรือว่าสัตวแพทย์เขาเปิดเนี่ยมันก็จะมีต้นทุนต่างๆอ่ะคุณเห็นเครื่องตรวจเลือดนี่ไหม นะครับคุณเห็นอุปกรณ์หลังๆที่หมอเอกนั่งอยู่ตรงนี้ไหมทุกอย่างมีต้นทุนนะครับและการที่จะเปิดคลินิกสัตว์และพร้อมทั้งเครื่องมืออะไรต่างๆคุณคิดว่าใช้เงินประมาณเท่าไหร่ครับ ขั้นต่ำเลยนะครับหมอเอกให้เลยนะหนึ่งล้านบาท นะครับหนึ่งล้านบาทในการเปิดคลินิกและคุณเห็นไหมว่าต้นทุนมันไม่ใช่แค่ต้นทุนของต่างๆที่อยู่หลังหมอเอกนะ มันยังมีต้นทุนในเรื่องของบุคลากรจ้างคุณหมอนะครับจ้างผู้ช่วยจ้างพยาบาลบางโรงพยาบาลมีเภสัชมีนักเทคนิคการแพทย์คุณก็ต้องจ้างเขาเข้ามาทุกอย่างมีต้นทุนหมดครับ ค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์ ทุกอย่างมีต้นทุนหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเอกนะครับอยากจะให้เจ้าของสัตว์เข้าใจว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนเนาะและมันเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นด้วยในปัจจุบันเพราะข้าวของก็แพงขึ้นต้นทุนสินค้าต่างๆแพงขึ้นทั้งหมด นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเนาะ นะครับและนะครับข้อสุดท้ายนั่นก็คือถ้าคุณต้องการที่จะรู้ว่าน้องหมาน้องแมวนะครับของเจ้าของสัตว์เนี่ยเป็นอะไร นะครับคุณก็ต้องตรวจละเอียดใช่ไหมคุณอยากรู้ลึกแค่ไหนคุณอยากรู้ว่าเขาเป็นอะไรจะรักษาหายไหมนะครับพอคุณรู้ปุ๊บคุณตรวจปุ๊บคุณรู้ว่าเขาเป็นอะไรถึงจะรักษาได้ถูกต้องตามโรคตามสภาวะตามภาวะที่เขาเป็นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะมีต้นทุน นะครับถ้าคุณยิ่งตรวจละเอียดเท่าไหร่นะครับค่าใช้จ่ายก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นอันนี้มันเป็นมันเป็นตามหลักเหตุและผลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณอยากจะแบบถ้าคุณมาเทียบว่าเออเนี่ยบางทีนะครับทำไมถึงแบบว่าต้องรักษาแพงๆบางทีคุณหมอเองเขาก็อยากจะทราบแหละนะครับเจ้าของเองก็อยากจะทราบด้วยใช่ไหมครับว่าการรักษาสัตว์เนี่ยอยากจะทำยังไงให้เขาหายเรารักเขาเราสงสารเขานะครับเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีต้นทุนในการตรวจยิ่งอยากรู้เยอะแค่ไหนนะครับค่าใช้จ่ายในการตรวจมันมากขึ้นอยู่แล้วนะครับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นคำตอบให้กับทุกๆคนนะครับที่เป็นเจ้าของน้องหมาน้องแมวนะแล้วก็หวังว่านะครับทุกคนจะโอเคแล้วก็เข้าใจนะครับในการทำงานนะครับหรือว่าทำไมนะครับว่าการพาน้องหมาน้องแมวไปที่คลินิกไปรักษาสัตว์เนี่ยราคามันค่อนข้างสูงนะครับบางทีหมอก็ยอมรับว่าบางทีมันก็สูงกว่าของสูงกว่าของของของคนแต่อย่างที่บอกนะครับว่าต้นทุนยาของคนถูกกว่าต้นทุนยาของสัตว์นะครับเพราะปริมาณของสัตว์นะครับประชากรของสัตว์ทั่วโลกน้อยกว่าของคนนั่นเองครับ คลิปนี้นะครับลากันไปก่อนนะ และใครมีคำถามใครมีอะไรนะครับ สงสัยทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ข้างล่างตรงนี้หมอเอกจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ